สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สาวจันสิมา สาธิตการแกะหอยที่สาวจันกินตลอดเนาะก็เลยแกะหอยเป็นมืออาชีพไปเลยนะคะ โอเค เห็นหน้าสาวจันเต็มไหมอ่าเดี๋ยวไม่เต็มก็จะดักขึ้นมาหน่อย โอเค อันดับแรกเนาะสาวจันซื้อมาสามถุง สามถุง ถุงหนึ่งมันมียี่ มีอยู่เก้าตัวเก้าสามยี่สิบเจ็ดในนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ดตัวเนาะจ้ะนี่คือหอยนางรมของอเมริกาเนาะจ้ะทีนี้สาวจัน จะมีวิธีของสาวจันนะเทน้ำเย็นธรรมดานะอุณหภูมิธรรมดานะ ที่ทำให้หอยไม่ตายนะเออนี่แหละ แช่ไว้ แช่ไว้เดี๋ยวหอยมันก็จะอ้าของมันเองแล้วเราก็จะ เปิดแกะมันง่ายค่ะพี่น้องเออแกะมันง่ายเออ เนี่ยจาน ของสาวจันเดี๋ยวจะให้ไม่ต้องเห็นหน้าสาวจันเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ เอาแบบธรรมดาธรรมชาติคอยดูนะ เนี่ยมันจะเป็น จมูกของหอยแบบนี้เห็นไหม เออแล้วเราก็แงะขึ้นจากตรงนี้เลยใส่เข้าไปเลยเอาไขควงขนาดนี้นะไขควง เออถนัดมือใครมือมันเนาะเออเนี่ย เห็นไหม เวลามันโดนน้ำนะหอยมันจะ เป็นฟองขึ้นมาค่ะเป็นฟองขึ้นมาเนาะเออเดี๋ยวสาวจันจะแกะให้ดูเลยนะ เนี่ยงัดเข้าไปตรงปากหอยนี่เลยนะเนี่ยมันก็ขึ้นมาเลย เดี๋ยวนะ เอาดีๆ ขึ้นมาแล้วเห็นบ่ เออ ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ตัดดีๆไปเลยมันจะมีเห็นไหม นี่ ล้างให้ดีๆนะ ล้างให้ดีๆน้ำคือน้ำนี่น้ำสะอาดนะเพราะว่าสาวจันล้างหอยแล้วสองน้ำอืม เนี่ย พอเขาอยู่ในในน้ำอ่ะนะเขาก็จะแบบเหมือนมีฟองออกมาเหมือนกับเขาอ้าโดยธรรมชาติแล้วมันจะทำให้เราอ้าแกะ แกะง่ายขึ้นนะเนี่ยก็ใส่เข้าไปเลยค่ะเนี่ยตรงหัวมันเลยนะสาวจันจะเอาตรงหัวมันเลยนะอืมโอเคเห็นไหมขึ้นแล้วแป๊บเดียวเองเห็นไหม เนี่ย แป๊บเดียว สาวจันใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าแกะแบบว่าแข่งกับเวลาน่ะ สาวจันจะแกะง่ายมากเห็นไหมเนี่ยแกะขึ้นได้แล้วเพราะว่าเขาอ้าปากขึ้นมาแล้วนะคะจากน้ำเราสามารถล้างได้อีกถ้าเกิดว่าข้างในมันสกปรกนะ อืม แยกไปเนี่ยเห็นไหมเวลามันโดนน้ำน่ะ มันจะเป็นฟองฟองขึ้นน่ะแปลว่ามันอ้าปากออกอะนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เด้อหัวมันตรงนี้แล้วก็เอาไขควงเข้าไปในนี้เลยค่ะเนี่ยงัดขึ้นมาเลยค่ะระวังมือนะเนี่ยงัดขึ้นมาเลยคือมันจะมี มันจะมีอ่าจังหวะของมันเนาะแล้วก็ล้างไปค่ะเนี่ย หอยไม่ใหญ่เท่าหอยภูเก็ตเมืองไทยเรานะคะ อืม เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็งัดขึ้นมาเลยค่ะ มันจะเป็น เป็นปากของมันเลยเห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหมคะ นะจะไม่จะไม่ลำบากเลย เพราะว่ามันมันโดนน้ำแล้วมันอ้าโดยอัตโนมัตินะคะ หอยโดนน้ำและอ้าโดยอัตโนมัติ เออสาวจันเป็นคนตะลึงตึงตังที่หนึ่งเนี่ย งัดเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปในปาก นะเห็นเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ งัดขึ้นมาเลย บางคนก็จะเบียดขึ้นมาหน่อย อันนี้มันแตกแล้ว เนี่ย งัดขึ้นมาได้เลย นิดเดียว อ่ะ อันนี้ <laughs> หักไปแล้ว พยายามอย่าให้มันหักนะคะ ถ้าหักแล้วลำบากไม่มีรูเข้านะ ไขควงไม่มีที่เข้า อ่ะ <laughs> อันนี้ถ้าจะลำบากนิดนึง เอาให้มันโดนน้ำแป๊บนึง เออ เอาอันนี้ดีกว่า ที่มันอ้าแล้วนี่ดีกว่า นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม งัดแป๊บเดียว ให้มัน ให้เป็นจังหวะหนึ่งสองสามเด้อ เออ ให้เป็นจังหวะหนึ่งสองสามนะ ไม่ใช่งัดขึ้นทีเดียวเด้ เอาอันไหนดีเนี่ย อันนี้เอาอันนี้ดีกว่า สามารถเอาปลายเนี้ย ตัด ที่มันติดอยู่ตรงกาบหอยอะเนาะ เนี่ยเขาก็ล้างสะอาดแล้วแหละ เพราะว่าฝรั่งเขา ต้องสะอาดมาก่อน ไม่งั้นเขาทำความสะอาดไม่เป็น อันนี้แกะไว้ก่อนที่มัน เก็บไว้ก่อนที่มันหัก เออ นะอันนี้ค่ะ เห็นมันจะเป็นฟองฟองฟองขึ้นเห็นไหม เออ งัดเข้าไปเลยค่ะ หนึ่งสองสาม เห็นไหม ไม่ได้ ไม่ได้ต้องแบบต้องใช้แรงเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้แรงเลยนะ แล้วก็ แซะเข้าไปค่ะ เห็นไหม หอย สาวจันสาธิต เนี่ย เห็นไหม มันจะ มันจะเป็นฟอง มันจะอ้าของมันเองนะ มันจะตามลำตัวเนี่ย มันจะอ้าของมันเอง เออ เนี่ยงับลงละ เอาอันใหม่ เนี่ย มัน หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ขึ้นมาละ แล้วก็ตัดเข้าไปเลย เออ บางคนเนี่ยใช้ ใช้ความคิด เอ้ย แกะยังไง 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 นะ อืม เอ้ย แกะยังไง แกะยังไง คิดซะเยอะ อ่าฮะ ก็เลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเลย อืม เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม อืม เพราะว่าสาวจันจะอัด สิบ นาที เพราะว่าปกติแล้วสาวจันจะ แกะหอยนี่ไม่ ไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ สาวจันจะทำอะไรรวดเร็วมากนะ งัดเข้าไปแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ขึ้นมาเลยเห็นไหม ไม่ต้องใช้แรงเลยนะ จริงๆ ต้องเอาแช่น้ำนะ ไม่รู้ว่าสาวจัน อ่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ทุกครั้งที่ที่สาวจันแช่น้ำเนี่ยมันจะแกะง่ายมากเออ แกะง่ายมาก ดูอันนี้นะแกะตรงปากมันเลยค่ะมันจะเป็น เข้าหากันแบบเนี้ยเออก็แกะตรงที่มันเผยออกมาเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยไม่ต้องใช้แรงเลยนะเห็นไหมบางคนโอ๊ยแกะยากแกะไม่เป็นมันไม่ใช่หรอกค่ะเราคิดมากมันก็เลยแกะยากอืม เอออันนี้แปลกประหลาดดีอันเนี้ยเออหาหัวมันก่อน เนี่ย หัวก่อน หัวมันอยู่ไหน เออหัวมันอยู่ไหนหาหัวก่อนตอนเนี้ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะคะอ่ะหัวขาดอันเนี้ย แล้วก็ลองงัดดู อืม เนี่ย นะหนึ่งสองสาม <laughs> อันนี้ ไม่มีที่เออนี่ไงเข้าได้ละเห็นไหม เข้าได้ละ อืม ไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะไม่ต้องใช้แรงเลยนะ สามัญสาวจานเมื่อก่อนนะใช้ถุงมือใช้ถุงมือกว่าจะแกะเป็นกว่าจะรู้เทคนิคมันอ่ะ อืมเนี่ยหัวมันเป็นอย่างเงี้ยนะเอานี้เข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวนะดูนะ เนี่ยเห็นไหมออกแล้วเนี่ย ออกแล้วง่ายมาก อืมง่ายมาก เนี่ยยิ่งนี้ยิ่งง่ายค่ะอันเนี้ยยิ่งง่ายเลยเนี่ย เข้าไปปุ๊บ เนี่ยถ้ามันขึ้นจากน้ำอ่ะนะมันจะงับคือก็อย่างว่าหอยธรรมชาติเขาอยู่ในน้ำใช่ไหมเขาก็เออเพลินไปใช่ไหมก็คืออยู่บ้านเขาใช่ไหมพอเอาขึ้นมาจากน้ำเขารู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่บ้านฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความป้องกันตัวเขา ซะส่วนมากเนาะสาวจันคิดเองนะ อืมเห็นไหมแกะ ขึ้นแป๊บเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นจากน้ำแล้วอะมันจะดูดเข้าหากันอะมันจะงับมากเพราะเขาป้องกันตัวเพราะว่าหอยนี่สดมากเลยนะคะสดมากๆเลยอืม เนี่ยง่าย หนึ่งสองสาม งัดเข้าไปเห็นไหมบางคนถนัดก็ ชีวิตนะ มันก็แกะเข้าไปข้างใน เนี่ยล้างไป นะเต็มละ เนี่ยเห็นไหมง่ายนิดเดียวก็คือเมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกนะว่าเออ ล้างหอยแล้วก็ แช่ไว้อย่างนี้แหละดิพอมาสังเกตดูนะเอ้ยมันเป็นหอยมันอ้าเองได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเราก็จะแกะง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไงใช่ไหมเออหนึ่งสองสามเนี่ยเห็นไหมขึ้นละ ง่ายนิดเดียว ให้สามีแกะไม่ได้หรอกนะ เขามองดู เอ๊ะ จะเข้าทางไหน จะทิ่มตรงไหน จะแทงจุดไหน เห็นไหม เราใช้ความคิดซะมากเนาะ อืม หนึ่ง สอง สาม ขึ้นแล้ว เห็นไหม ขึ้นแล้ว ง่ายมาก อย่าเอามีดนะคะ มีดอ่ะ มันไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำใช้มีด แนะนำอันนี้มากกว่า ถ้าหอย ถ้าหอยตามตลาดนะ เขาจะแยกตัวแบบนี้ให้แล้ว แต่บาง แต่บางที่น่ะ มันจะติดกับหอยตัวอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องแคะ แคะ แคะออกใช่ไหม เพื่อที่จะเห็น เพื่อที่ให้มันอยู่โดดเดี่ยวแบบเนี้ย อืม อ่า พอมันอยู่ในน้ำปุ๊บนะ มันจะอ้างมันเอง เรา เราแทบจะไม่ต้องใช้แบบแรงเลยอะ เราจะเห็นมันอ้าโดยอัตโนมัติละ ง่ายมาก อืม ในการที่จะแกะหอยง่ายๆเนี่ย เราสามารถที่จะแบบเออแยกได้นะ อุ้ยอันนี้ติดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวสาจันกินหน่อย กินหน่อย มันจะออกเค็มๆนะ อร่อยมาก อือฮึ เนี่ยค่ะ เข้าไปหนึ่งสองสาม แค่แบบอึดใจเดียวอ่ะ ก็ออกแล้ว เห็นไหม แกะเป็นร้อยตัวยังได้เลยสาวจันอ่ะ ชอบแกะหอยมัน มันทาเลนต์ดีนะ ตัวนี้เมื่อกี้ที่เราแกะไม่ได้นะ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแกะได้อยู่แล้วล่ะ ไม่แน่ก็อาจจะเน่าก็ได้ เออ ได้แล้ว เห็นไหม อืม ระวังมือนะ อุ้ย นี่ตัวใหญ่มาก เนี่ย อันนี้ยิ่งแกะง่าย เห็นไหม เป็นเพเยอแบบเนี้ย แกะง่ายมาก เนี่ย เห็นไหม ออกละ เห็นไหม ออกละเนี่ย อุ้ย ทำไมมีกี่ตัวเนี่ย มีสองตัว <laughs> ออกละ อืม โอ้ย เดี๋ยว ตัวนี้อิ่มมากเลย อิ่มมาก อ่าฮะ เนี่ย หอยตัวนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กมาก เนี่ยค่ะ ชอบแกะเห็นไหม ยิ่งอ้าแบบนี้เนาะ เนี่ยมันจะอ้าปากมันแบบเนี้ย ยิ่งใส่เข้าไป เนี่ย ออกแล้วเห็นไหม ออกแล้วเนี่ย ง่ายมาก เออ ว้าย ร่วงเลยตัวนี้ เอาล้างไปด้วย ล้างไปด้วย โอ้ย ตัวหนักๆทั้งนั้นเลย วันนี้สาวจันได้หอยเกือบทุกตัวละ หนึ่งสองสามแกรกเรียบร้อยละอืม เห็นไหมง่ายมาก ใครว่าแกะหอยยากแกะไม่ยากนะคะ ถ้าคนชอบแกะนะ ถ้าคนไม่ชอบแกะนะเขาจะแกะยาก อืม ไม่ชอบแกะแบบว่าไม่อยากไม่ไม่ชอบโดนน้ำอะไรเงี้ย เนี่ย ง่ายมากเลย ล้างเห็นไหมหอยออกมาสะอาด เดี๋ยวจะนับนะกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตัว หรือนับผิดไม่รู้นะ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ